สวัสดีครับ พุธ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาเวลาบ่ายสามนะครับ ยี่สิบห้า สิงหาปีหกสี่ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการปลูกผักกระถางในวงล้อยาง เพื่อนเพื่อนสมาชิกมักจะถามว่าปลูกผักยังไงมันถึงจะไม่มีแมงไม่มีทากรบกวน แมลงรบกวนทากรบกวนนะครับ หลักการก็คือเราจะต้องทำทำดินนะครับ หมักดินให้แข็งแรง ล้อด้านซ้ายนี่เป็นผักกาดขาวนะครับ ล้อยางรถยนต์ทางด้านขวานี่เป็นผักกาดเขียว อ่าจะเห็นได้ว่าสภาพใบไม่ปรุไม่พรุน ไม่มีแมลงมาชอนชัย นะครับ ไม่มีนะครับอ่าคราวนี้ หลักการก็อย่างที่บอกครับหนึ่งต้องหมักดิน วิธีการหมักดินก็คือเอาดินร่วนนะครับ ดินร่วน มาสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีอินทรีย์วัตถุสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่น เท่าที่หาได้นะครับ อาจจะเป็นขุยมะพร้าว พวกหญ้าพวกกิ่งไม้บดสับ นะ ดินสักห้าสิบอินทรีย์วัตถุยี่สิบ นะครับ แล้วก็จะมีถ่าน ถ่านบำรุงดินนะครับ แล้วก็เผาถ่านนี้ก็อาจจะมีทั้งหยาบกลางละเอียดนะครับ ผสมผสานกันไป เอามาคลุกเข้ากันแล้วก็หมักไว้ประมาณ เจ็ดวันเป็นอย่างน้อย จะให้ดีสักสองสัปดาห์หรือครึ่งเดือนนะครับ จากนั้นก็โรยเม็ดกล้าหรือจะเอาเบี้ยกล้ามาปลูก นะครับ มาปลูก <coughs> ทีนี้ตอนหมักดินนี่จุลินทรีย์ที่จะเป็นตัวดำเนินการ ในการหมัก ดิน ห้าสิบ อินทรีย์วัตถุ ยี่สิบ ถ่านนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกนะครับ พวกจุลินทรีย์ก็จะใช้จุลินทรีย์เจ้าปลวก นะจุลินทรีย์เจ้าปลวกเราก็จะหมักไว้ในถัง ตากแดด เปิดฝาก็ได้นะครับ อันนี้เป็นหมัก น้ำจุลินทรีย์ เลี้ยงด้วยข้าวหรือข้าวโพด นะครับ พอหลังจากนั้นเราก็ปลูกพืชลงไปมันก็จะไม่มี มีแมลงมารบกวนเรียกว่าทำดินหลักการคือทำดินให้แข็งแรงให้มีชีวิต เมื่อดินแข็งแรงดินมีชีวิตมีจุลินทรีย์ชีวภาพแล้ว ดินโปร่งร่วนซุยแล้วมีถ่านซึ่งเป็นประจุลบในการดูดซับ ประจุบวกจากดิน ดินนี่จะเป็นประจุบวกคือมันจะมีแร่ธาตุต่างๆเหล็กสังกะสีแมงกานีสนิกเกิลโคบอลต์ทองแดงอยู่ในดิน มันก็จะถูกเจ้าปลวกนะครับซึ่งเป็นกรดนี่ละลายละลายแล้วถ่านก็จะดูดซับไว้ ขณะเดียวกันถ่านก็จะมีกลิ่นของ ซัลเฟอร์คือกำมะถัน ซึ่งแมลงไม่ชอบในกลิ่นไฟไหม้นะครับก็ป้องกันแมลงได้ ทีนี้พอเราปลูกไปปลูกไปนะครับถ้าเห็นว่ามีแมลงมารบกวนบ้างเราก็ เอาน้ำนะครับหนึ่งบัว นะครับ ผสมกับผงถ่าน ผมก็จะทำผงถ่านไว้ใช้ เรียกว่าถ่านไล่แมลง นะครับถ่านไล่แมลง อันนี้ทำใช้เองก็ได้นะครับ ไม่หวงสูตรก็คือมีผงถ่านบดละเอียด มีแป้งเจ้าปลวกจุลินทรีย์เจ้าปลวก แล้วก็จะมี สมุนไพรต่างๆนะเช่นสะเดา บอระเพ็ดหนอนไตหยาก นะเอามาคลุกเข้าเข้ากันหลายๆตัวใบ ยาสูบบดก็ได้ เอาใส่ในบัวนี่ บัวนี่ขนาดสักสิบ สิบห้าลิตร สักสองสามช้อน ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไป สองช้อน มานี้ <coughs> ก็คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน อ่า แล้วก็เอาน้ำเจ้าปลวก ใส่สักนิดนึงเป็นน้ำหมักนะเพื่อให้มันมีกลิ่นเปรี้ยว นะครับ มีกลิ่นเปรี้ยว กรองเอาน้ำ ไปสักประมาณนี้ประมาณสักแก้วนึง แก้วสองแก้ว ใส่เข้าไป คนให้เข้ากัน แล้วก็ทำการรดนะครับช่วงค่ำๆช่วงพบค่ำจะดีแต่ตอนนี้ดำเนินการตอนบ่ายสามเพราะว่าถ้าค่ำแล้วมันไม่มีแสงในการถ่ายทำ อ่า เราก็จะลดเข้าไป นะ ถ้าจะให้จับใบเราก็ใส่สารจับใบ ก็มี